มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รู้เลยค่ะ ยืนข้างใคร หนิงปณิตาเผยวลีเด็ดอัจฉริยะพูดโดนใจสุดๆค่ะ จากเหตุการณ์ที่หลายคนยากที่จะทำใจกับการจากไปของนักแสดงสาวแตงโมนิดา นี่ก็เกือบจะ 3 เดือนแล้วกับการจากไปของเธอนะคะ ซึ่งเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงหลายคนต่างเคลื่อนไหวระลึกถึงแตงโมจำนวนมาก เช่นเดียวกับหนิงปณิตา ล่าสุดนะคะ หนิงปณิตาได้ทวิตข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ #save อัจฉริยะ ประโยคนี้คือใช่ พร้อมแปะภาพอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะคะ ประธานชมรมช่วยเหลืออาชญากรรม พูดว่า วันนี้ทุกคนดูได้เลยว่าใครเป็นพลเมืองดี ถูกดำเนินคดีหมด แล้วใครอยากจะเป็นคนดี ไม่มีใครการันตีว่าทำดีได้ดี มันมีแต่ทำความดีแล้วจะซวยวันไหนก็แค่นั้นเอง ท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์จำนวนมากเลยค่ะ รู้เลยว่ายืนข้างใคร หนิงปณิตาเผยวลีเด็ดของอัจฉริยะพูดโดนใจสุดๆ ประโยคนี้คือใช่ถูกใจรัวๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ